ชัย ขันสุวรรณา ผู้ช่วย
นี่มันดังกินเสือข้าเดียวของน้ำก็ได้ของน้ำแต่กินบ่ยุดบ่ยอน
ผู้ช่วยฝ่ายรักษาความสงบสอบต วิชาญไกรศรีพร้อมพี่น้องบ้านหนองโนที่ บ้านหนองโนหมู่ที่สามตำบลเสียวครับ ใส่นั่งต่อ ศึกษาประเพณีวัฒนธรรมนะของอีสาน
ครับพี่น้องบาวสิกันเนาะมื้อนี้ก็มาเบิ่งบั้งไฟอยู่
กันบังนี่คืนนี้
บ้านหนองหนักคือเก่าครับพี่น้อง
เพราะนางต้อแท้นะครับ
เป็นบั้งไฟโบราณครับพี่น้องเนาะ
เบิ่งว่าต้อนี่
ใส่ลูก ติดลูกในบั้งบั้งไฟครับพี่น้อง
ใด อ่าแต่ตอนแรกครับสุดยอด
เฮ็ดแบบโบราณโบราณครับพี่น้องการสืบสานตำนาน
ร้อยแล้วบัด
บุญบั้งไฟ ประเพณีครับพี่น้อง จุดบั้งไฟถวายแถนเพื่อขอฟ้าขอฝนเนาะ เป็นการสืบทอดกันมาแต่ปู่ย่าตายายมาครับพี่น้องมื้อนี้ผมเองบ่าวสกัดกับพามาเบิ่งเนาะ
พี่น้องนะครับดูแล
ว่าจะขึ้นได้สูงได้หลายปานใดเนาะพี่น้องเฮา
ช่วงนี้ แดดร้อน
ตอนนี้กำลังมาตกแต่งบั้งไฟอยู่ในฐานนี่พี่น้องเนาะเป็นบั้งไฟขนาดทอสามเด้อพี่น้องเป็นบั้งไฟขนาดทอสาม
ระวังนะล่ะ
ใส่ลูกครับพี่น้องเนาะใส่ติดลูก
ความดันขึ้น
ครับพี่น้องเนาะเราก็มาเบิ่งในการเรื่อยๆกับบ่าวซื้อกันครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ อยู่ที่บ้านนักอีเซ่ครับพี่น้อง
เย็น
อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเนาะ
เป็นจังได
แดดก็ฮ้อนหลายพี่น้องแดดฮ้อนโพดเอ้าก็เบิ่งในกันเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะ
น้อง
กำลังมัดตกแต่งบั้งไฟตอนนี้เราก็มาลุ้นมาเบิ่งในกันว่าขึ้นได้สูงปานใด เป็นบุญบั้งไฟประเพณีครับพี่น้องติดลูก
โชคเจริญเก้าเก้าเก้านะนะ
เนาะติดลูกนํครับพี่น้องสืบสานตำนานบุญบั้งไฟครับพี่น้องกับเบิ่งในกันเรื่อยกับบ่าวซื้อกันครับผม
กล้าว่ายังไงไปใส่กระโปรงมาก่อน นักเขาจะได้นอมือนี่ยังลีลาการแสดงออก ต่างๆตอนนี้ยังใกล้จะมาแล้วนะครับ อ้าวทีมหนองโนหมู่สามของเขาเตรียมออกจากโฮมออกจากโฮม อ้าวสำหรับฐานจุดของเขานะ เอ สามนะครับหมู่สามหนองโนตำบลเสียวนะครับ เพิ่นได้ครูนะครับเพิ่นมันเพิ่นแตงแล้วนะครับอ่านะครับแตงแล้วครับ เอ เก้าเก้าเก้าชอโชคเจริญนะครับจากนครหนองหนัก นะครับแตงสองเลยนะครับแตงสองครับ เอ เก้าเก้าเลยคุ้มผู้เบาคุ้มหัวนอนนครหนองหนักเช่นเดียวกันนะครับนี่แตงทั้งสองนะครับ ตอนแรกว่าจะแตงครับผู้ใหญ่วิจารณ์
เก้าสิบ เอาให้คืนคือบั้งแรกเด้อ ต่องามบังกะคืนงามคือกัน พร้อม ธงแดงลงธงเขียวโบกบัตรขอให้ทีมงานจงโชคดีสามสองหนึ่งปล่อยครับ
ไปแล้วพี่น้อง ตุ่มตุ่มครับ
สวย เติบ
เรียบร้อยตุ่มตุ่มครับพี่น้อง
เป็นบั้งไฟเติบ นี่ละ
คันบั้งไฟแสนกับเติบเขาเอิญ
อ้าวเปิดอยู่พี่น้องแต่ว่า
ข้อไปนะครับ
ข้อยังคืนได้ ข้อคืนได้ครับพี่น้อง
ดูไปก่อนดูไปก่อน
อ้าวยังคืนไปพี่น้อง
ระบบการทำงาน เริ่ม เอ้ยข้อไหม
ข้อยาวดีพี่น้องเอาไปไกล ที่ลักษณะนี้ไกลครับพี่น้อง ปาก
ควันยังติดนะครับ โย
เอาไม้ไกลแห้งครับ
ขวา ลากควันไปเรื่อยๆเบา
เบิ่งหางดีป่ะพี่น้องอ๋อมาลุ้นหางด้วยกัน หางสิดีป่ะ
ๆลาก ข้อลอยวิวัน
ข้อลอยวิ
โอ้ยน่าเสียดายนะครับ
อันเป็นน้ำนั่งต่อบ่ครับอาจารย์ ถ้าไม่เป็นน้ำนั่งต่อนี่ขอขอติดต่อนั่งต่อล่วงหน้าเนี่ยเด้อครับ
โอ้
แน่นอนอยู่
แน่นอนอยู่
เบิ้งไป
เสียหลักรอบแรก
แน่นอยู่
พี่น้องกล้องอิสระกับเบิ้งไป
เบิ่งในกันพี่น้อง
ขอก็ละหาจังบอกเกิดนะครับ จังบอกเกิดนะครับ ความเบานี่ สุดยอดนะครับ
ฝากคุณเดียวตลอดเลย มันเรียกน้ำซื้อหัวปลาขาวไปเลยเรียกซื้อหัวปลาขาวไป
มันไม่เลย
มันมันเล่นสองพันมิลเฮ้ย
สองร้อยห้าสิบไป ความชัดเจนนี่แน่นอนนะครับ
นี่นี่นี่ตั้งหัวเออนี่นี่นี่ นี่ผ้าขาวเรานี่
นี่เครื่องไฟฟ้าไป หัวด้านด้านขวา
ผ้าขาวนั่น
โอ้ยอะไรล่ะ อาจารย์สร้างแล้วนะครับ มาเบิ่งกัน มาเบิ่งนะครับขอหาจังบอกเกิดนะครับ หามาเบิ่งน้ำกันนะครับ ฮะ ก้อนขาวน้อยๆนะครับเบิ่งไป ก้อนขาวในช่องพอดีเลยนะครับ อ่าเห็นกันทุกคนนะครับ อ่า เคลื่อนเข้าไปไปไป ต่ำลงมา สองร้อยเก้าสิบสาม
สองร้อยเก้าสิบสามครับ โอ้สุดยอดเลยครับ
โอ้